วันนี้ก็มีโอ้เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ พุทธบุตรจากต่างประเทศนะ จาก เมืองเฉิงตูเนี่ย จากประเทศจีนผืนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะจ๊ะ มณฑลเสฉวนเมืองเฉิงตู จำนวนสิบสามท่านก็ส่งตัวแทน โดยมีพระภิกษุมหายานห้ารูปภิกษุณีหนึ่งรูปและญาติโยมเจ็ดคนในครั้งนี้นี่ พระเดชคุณนี่ท่านเหลิน เหลินเหยียนฝ่าซือ ครูใหญ่พยายามจะพูดให้เหมือนเลย อายุหกสิบเก้าปีบวชมาได้ยี่สิบห้าพรรษาแล้ว ปัจจุบันท่านเป็นรองเจ้าวาดวัดต้าฉือ แต่เป็นตัวแทนคณะสงฆ์จากวัดต้าฉือ ต้าฉือซื่อ แต่เดินทางมาร่วมงานวันคุ้มครองโลกยี่สิบสองเมษายนและร่วมงานวันเกิดของครูไม่ใหญ่ โดยท่านเหลิน เหวียนฝ่าซือ ได้เคยมาวัดพระธรรมกายครั้งครั้งแรกพร้อมกับคณะท่านต้าเอิน เจ้าอาวาสวัดต้าฉือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในงานวันมาฆบูชา แต่วันนี้ไม่เห็นท่านต้าเอินนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ได้มาร่วมงานบุญใหญ่ทุกปีเลย และที่สำคัญท่านได้นั่งสมาธิทุกวันมีผลการปฏิบัติธรรมภายในที่ดีมากๆเลย ท่านเห็นดวงใสและองค์พระภายใน ตอนนี้ก็ยังคงนั่งสมาธิวางใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย นี่จ้ะ ขณะนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมเสฉวนก็ได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากท่านต้าเอินนะ เปิดให้มีห้องนั่งสมาธิที่วัดต้าฉือเป็นสัดส่วนมาเป็นเวลาสองปีแล้ว โดยมีการเปิดคอร์สแนะนำสมาธิเบื้องต้นให้แก่กลุ่มชนชาวจีนอย่างต่อเนื่อง โดยพระภิกษุจากวัดธรรมกายที่ไปศึกษาต่อปริญญาโทที่มหาลัยเสฉวน และทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนก็มีการจัดกิจกรรมบูชาข้าวพระด้วย โอ้เดี๋ยวขอครูไม่อยากได้ทักทายท่านสักหน่อยหนึ่งเป็นภาษา จีน เดี๋ยวอย่าถือสาครูไม่ใหญ่นี่ครูไม่ใหญ่อ่านตามคาราโอเกะเลย ฮวนหยินเก้อเหวยหลายเต้าฝ่าเซินซื่อ ระบบเว้นคำยินดีต้อนรับทุกท่านสู่วัดพระธรรมกายฮวนหยินเก้อเหวยหลายเต้าฝ่าเซินซื่อ เหมือนไหม รู้เรื่องไหม แปลว่า แปลว่าอะไร ถ้าเรายินดีจริงเราต้องพูดทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวจะพูดใหม่นะแล้วเดี๋ยวแปลพร้อมกันนะเดี๋ยวพวกเราไปพูดภาษางานต่างประเทศนะ ฮวนหยินเก้อเว่ยหลายเต้าฝ่าเซินซื่อ หลายเต้าฝ่าเซินซื่ออ่ะผู้ประสานงานต่างประเทศแปล
เจดีย์ต้อนรับสู่วัดพระธรรมกายครับ
อ๋อสุดยอดเลย ที่จริงเรามีเพลงต้อนรับท่านเยอะเลยนะ เอาเพลงนี้ดีกว่า เพลงใส่อิ๋วเราอย่าเอาเลยเด้อ เอาเพลงนี้เพลงนี้ เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในแผ่นดินจีนนี่นะ อ่าเรื่องนี้เราจะต้องได้ทบทวนเนี่ยเราจะได้ทราบความ เป็นอ่า ความเป็นมาอย่างไรนี่นะจ๊ะ ของพุทธศาสนาที่มาสู่แผ่นดินจีนและสืบทอดกันมากระทั่งปัจจุบันนี้นะจ๊ะ บันทึกบนแผ่นศิลาจ้า
วันเพ็ญเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี มีแผ่นดินไหว มีน้ำผุดล้นขึ้นมา ในแหล่งน้ำทุกแห่งหน แสงสว่างห้าสี เจิดจ้าบนท้องฟ้า สุดสายตา น่าอัศจรรย์ กษัตริย์โจเจาแห่งแผ่นดินจีน เกรงว่าจะเกิดเพศภัย โหราพยากรณ์ว่า
มีบรมศาสดาบังเกิดขึ้นแล้วทางทิศตะวันตก อีกพันปีจะมีคำสอนของท่านเข้ามาในแผ่นดิน
เป็นวันประสูติ
เหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งในคืนวันเพ็ญ กษัตริย์โจเจ้ารับสั่งให้จารึกไว้บนแผ่นศิลา
เป็นวันตรัสรู้
แปดสิบปีต่อมา นับจากวันประสู ติกษัตริย์โจมู่เห็นเหตุอัศจรรย์นั้นอีกในคืนวันเพ็ญ
เป็นวันปรินิพพาน
พันปีต่อมา จากวันประสูติ กษัตริย์ฮันหมิงตีได้ฝันเห็นบุรุษร่างสีทองมีรัศมีร่างสีทองมีรัศมีอำมาตย์ผู้คงแก่เรียนได้กราบทูลว่าบุรุษนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ส่งคณะทูตพระมาขาวไปอัญเชิญพระพุทธศาสนา จากอินเดียมาสู่แผ่นดินจีนนับจากนั้นมา พระพุทธศาสนา จึงประดิษฐานในแผ่นดิน
นี่จะเป็นภาพอักษรศิลาจารึกระบุว่ามีแผ่นดินไหวและแสงสว่างห้าสีบนท้องฟ้าที่อยู่ในบทเพลงนี้นะจ๊ะ อืม นี่ บันทึกโดยฮ่องเต้ และนี่ก็ที่วัดม้าขาว ที่วัดม้าขาว แล้วก็ นี่จ้ะ วัดม้าขาว ก็เลย ม้าขาวที่อัญเชิญมาเนี่ยแต่ก็เลยเอาศิลามาแกะเป็นม้า เป็นเครื่องระลึกนึกถึง เราจะสังเกตว่าพระพุทธศาสนากับม้าเนี่ยมัน เออหนีก็ไม่พ้นเลยเนี่ย ตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชก็มาเหมือน ม้ากันตกะ นี่ อัญเชิญพระพุทธศาสนามาแผ่นดินจีนก็ มาอีกเหมือนกัน เออ หนีไม่พ้นเลยเนอะ นี่พอกุศลศรัทธาเกิดขึ้นแล้วก็เจาะผนังถ้ำแกะสลักพุทธปฏิมากร นี่รูปพระพุทธเจ้า นี่จ้า โอ้นี่ และนี่คือรูปปั้นพระถังสำจั๋ง ซึ่งตอนหลังก็มาทำ เขียนซะ ตามนานๆเกินไป กลายเป็นนิยายไปเนี่ยไซอิ๋ว ถ้าตามเดี๋ยวเดียวนี่ จะมีรูปปั้นอย่างนี้ นี่ของจริงนะ ไม่มี เฮ่งเจียสิงหอคงไม่มีอะไรพวกนั้น นี่จากนี่คือท่านที่ อุทิศชีวิตไปอัญเชิญพระพุทธศาสนาจากอินเดีย มาสู่แผ่นดินจีนทีเดียว